งานนี้รับสมัครหมอนวดนะครับ หมอนวดก็คือนวดแผนไทยนวดเพื่อสุขภาพเลยครับ เสมานวดเพื่อสุขภาพ อยู่เครือสหพัฒน์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ไปดูคุณสมบัตินะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณสมบัติเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ใครอาจจะ มีมากกว่านี้หรือมีน้อยกว่านี้ก็ลองปรึกษาดูเพราะว่าเขายืดหยุ่นให้แน่นอนนะฮะ คุณสมบัตินะครับ เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพ 100%ฮะ ไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงนะครับ อายุ 22-50 ปีสัญชาติไทย ถ้าเกินนี้ก็ต้องดูนะฮะ ต้องดู บุคลิกเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะ ขึ้นทะเบียนสพส13 หรือ 14 เรียบร้อยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รับวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มขึ้นไปนะครับ ขอคนที่สามารถนวดไทย นวดเท้า นวดออยล์ ประคบสมุนไพรได้ แล้วก็ขอคนที่รักความสะอาด มีน้ำใจแก่เพื่อนร่วมงาน มีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะครับ ไปดูค่าแรงแล้วก็สวัสดิการกันครับ มีประกันมือให้ตามความสามารถนะครับ เริ่มต้นที่ 300 บาทต่อวันนะครับ ก็คือถ้าไม่มีลูกค้าอย่างน้อยคุณก็ได้ 300 แน่นอน ถ้ามีลูกค้าคุณก็จะได้เพิ่มตามนี้ครับ ค่ามือแบ่งนะครับ นวดไทยนวดเท้า 105 บาทครับ รีดเส้นแก้อาการประคบ 150 นะครับ นวดน้ำมัน 170 ครับ นวดสปอร์ตนักกีฬาแบ่ง 180 นะครับ อบสครับแบ่ง 200 ครับ ขัดหน้าแบ่ง 150 ครับ อบสมุนไพรแบ่ง 50 นะครับ แล้วก็มีทิปรับเต็มไม่ต้องแบ่งร้านนะครับ เงินออกทุกวันที่ 1 11 และ 21 ครับ 10 วันออกครั้งนะฮะ มีแม่บ้านดูแลความสะอาดร้านนะครับ คุณมีหน้าที่นวดอย่างเดียวเลยฮะ หยุดสัปดาห์ละ 1 วัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะ มีฟรี Wi-Fi มีกาแฟโอวัลตินชงดื่มฟรีครับ ถ้าคุณสนใจงานนี้สมัครกับคุณจี๊ดได้เลยนะฮะ 0988266468 ครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังว่างงานหรือว่าหางานอยู่ฝากกดติดตามเพจหางาน ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ